ตามท้องเรื่องเหมือนว่าพยายามจะซัดทอดกันน่ะไปที่ซัมวัน
ครับ อืม
แล้วก็ทางนี้เขาก็ไม่เห็นด้วยว่าเอ๊ะมันทำอย่างนี้จะใช่เหรอ
ครับ
ก็เลย มีปัญหากันแล้วก็เลยก็ดูเหมือนว่าเห็นบอกมีคลิปด้วยนะ
ครับ เป็นมีคลิปเอาเป็นว่าเนี่ยก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ เพราะนั้นก็หนึ่งอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งเมื่อวานก็จะเป็นเจ๊หนึ่งบางปูอันนั้นก็เมื่อกี้เราเล่าแล้ว
ครับ โอ้ อันนี้คลาสสิกมากเลย คลาสสิกจริงๆเลยนะ
ฮะ
มันจะต้อง ให้มันสมบทบาทขนาดนั้นเลยแหละพี่โก้
ครับ
ให้มันเห็นว่าเราเนี่ยต้องมัดต้องล่ามกันไว้แล้วต้องไปเอาตัวนี่โอ้โห เป็นเหมือนกับเป็นพล็อตเรื่องเลยอ่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องฟ้องหย่าใช่ไหมฟ้องหย่า
10 ล้านเนี่ย10 ล้านเนี่ย ตัวเลข10ล้านแต่สุดท้ายเห็นว่า10ล้านแทบจะไม่ได้ขยับอะไรผัวเมียเขาตกลงกันได้เอง
ไม่ได้ทำอะไรเลย ครับ แล้วก็ยังมี ลุงพล
ลุงพล
ลุงพลนี่ก็ คู่กรณีกับครูปรีชาเอ้ยไม่ใช่สิคนละเรื่อง
ครับ เฮ้ย กับโน่น
กับไอ
ลุง แม่กับใครลุงพลป้าแตนนั่นแหละนั่นน่ะ
เริ่มงงแล้ว ลุงพลป้าแตน
ครับ
ไอ้นั่นเด็กอะเด็ก
ครับครับน้องชมพู่
น้องชมพู่ แล้วก็ยังไม่นับกรณีเมื่อกี้ที่พูด
โน่นน่ะครู
ครูปรีชา ครูปรีชาเนี่ยแว่วๆว่ากำลังจะออกมานะฮะ
โอ้โหนี่จะรายที่ 4นะถ้าออกมานะ4เลยนี่ไม่นับ
ครูปรีชา ฮะ
เจ๊อ้อยนะ
ความจริงคือความจริงเนี่ยเดี๋ยว เจอกันนะฮะ
ครับ นี่พี่โก้แล้วผมไปเห็นอีกนะเดี๋ยวเอาละหนึ่งเรื่องที่ ปากน้ำนะป้าลุงพล แล้วก็คดีแตงโม แล้วก็อะไรอีก
ก็นี่เมื่อกี้ ครูปรีชา
นั่นครูปรีชาแล้วทีนี้ปรากฏว่าเขาเอาตั้งแต่ปี2543
ฮะ
โอ้มีเรื่องคดีความเรื่องอะไรเกี่ยวกับภาคผู้ยงผู้เยาว์โอ้
เอาภาคผู้เยาว์
โหนี่ทำไมมีหลายเรื่องอย่างเลยพี่โก้
ส่วนคดีหลักที่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอยู่ตอนนี้ก็คงจะเนี่ยฮะกรณีพฤติกรรมฉ้อโกงอันเป็นปกติธุระเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากตำรวจนี่เขาก็เข้าใจคิดเนาะ
ครับ ครับ
ก็อันสืบเนื่องมาจากว่าถ้าฉ้อโกงธรรมดาไอ้2ล้านยูโรมันก็คือฉ้อโกงนะ
ตอนนี้ยังมีคำว่าเสน่หาอีกไหม
มัน สิเนหาเนี่ยก็
เป็นข้อต่อสู้
ต้องเป็นคู่ต่อสู้แต่ข้อหาเนี่ยฉ้อโกงแน่เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวหมายถึง
ครับ
พี่อ้อยเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วตำรวจเข้ามาแล้วมาสอบ ไป2วันแล้วติดกันนะแล้วก็ถึงได้รู้ว่าเอามีเรื่องอื่นอีกเหรอก็มีเรื่องเบนซ์ใช่ไหม13ล้าน
ครับ
แล้วก็มีเรื่องยืมไป ช่วยใครก็ไม่รู้30กว่าล้านนะ
โอ้โฮ
ก็เบ็ดเสร็จก็ปาเข้าไปเกือบ100 ล้านทางตำรวจเขาเลยบอกว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้นี่มันเข้าข่ายเป็นฉ้อโกงเป็นปกติธุระซะแล้วนะ
ครับ แล้ว
เพราะว่ามูลค่ารวมกันก็100 ล้านแล้วต่างกรรมต่างวาระก็เป็นพฤติการเข้าข่ายความผิดฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระ
อื้อฮือ
แล้วถามว่ามันมีความสำคัญยังไง มันสำคัญตรงนี้คุณพี่มนตรีเข้าข่ายความผิดฐานพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ครับ อื้อฮือ
ก็เท่ากับจะไปยึด อายัด
โอ
เงินได้เลยเพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้กรณีฉ้อโกงแรกเนี่ยไอ้ 2 ล้านยูโรเนี่ย
้เข้าข่าย ครับ
เส้นเงินเนี่ยมันไหลจากที่ฝรั่งเศสของเจ๊อ้อยมาที่บัญชีเจ๊อ้อยที่ปากช่อง
ครับ
แล้วเจ๊อ้อยที่ปากช่องโอ้ก็ต้องเรียกมาดามเลยผมไปเรียกเขาเจ๊
ครับโอ้โฮพี่เจเขาตั้ง
มาดามอ้อยเนี่ย
5,000 ล้าน
มาดามอ้อยเนี่ยโอนมาให้ษิทรา
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ไปอายัดเงินไปไหนแล้วก็ไม่รู้บาง
อื้อฮือ
คนบอกไปซื้อบ้านแล้ว
ซื้อแล้วเป็นเช็คเงินสดด้วยอืม
ชื่อเมีย อะไรบูรวาดอะไรนะฮะ
อืมครับ
เพราะนั้นถ้าเข้าข่ายนี้ปุ๊บอายัดบ้าน
อื
อายัดเงินในบัญชี
ม ครับ
นะฮะแล้วค่อยมาสู้ความกัน
ครับ รถคันนี้มาหลายรอบแล้วนะพี่โก้อธิบายหน่อยสิ
รถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ตอนสนิทสนมกันแล้วก็
อา
มาดามอ้อยเนี่ยเขาก็ไปไปมามาเมืองไทยเพราะลูกชายเขากลับมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เขาไปสร้างโรงเรียนสร้างโรงแรมอยู่ที่ปากช่องเขาก็เลยอยากจะซื้อรถไว้ใช้เวลาเขามา
ครับ
ก็ทางนี้ก็อาสาว่าเดี๋ยวจะซื้อให้ก็บอกว่าสนนราคา13
อ๋อ ครับ
ล้าน ก็ให้เงินให้ทองไปปรากฏว่าเล่มก็ไม่ได้สักที
อ๋อ
นะแล้วไม่รู้ยังไงแล้วก็ดันเอาไป
ครับ
เพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่า
ไปให้บริการคนอื่น
เอาไปให้เช่าแล้วก็คนเช่าไปก็เป็นจีนเทา
โอ้โฮ อ๋อ
ก็เอายังไงแล้วก็
ครับ
กลับไปสืบค้นว่าเอ๊ะราคารถมัน13 ล้านเนี่ยจริงๆซื้อเท่าไหร่
อื้อฮือ
แววว่ามีหลักฐานเจอแล้ว
ครับ
ซื้อมา8 ล้าน
โอ้8 ล้านเห็นว่าวิ่งมาเป็นหมื่นกิโลแล้วด้วยนะ
วิ่งไป วิ่งไปเป็นหมื่นกิโลทั้งที่เพิ่งซื้อ
<laughs> ครับ ครับอา
ก็แล้วทะเบียนไอ้เล่มก็ยังไม่ได้สักทีก็เลยเขาก็เลยเอาเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อื ม โอ้โอ้นี่หลายเรื่องเลยนะเนี่ย
หลายเรื่อง
นะครับ โอ้
แล้วก็ เมื่อวานที่เขาปล่อยคลิปมาหมายถึงทางค่ายผู้จัดการเนี่ย
ครับ
มันก็มีการไปพาดพิง คุณหนูอนุทินชาญวีรกุลว่าไปกินข้าว
โอ้ย
กันที่ฮ่องกงนู่นนะแล้วก็พาดพิงไปถึงคุณสมศักดิ์
ครับ พี่โก้ก็เคยไปฮ่องกงบ่อยแต่ไม่เคยไปเจอเสี่ยหนูนะไม่เจอนะ
จริงๆฮ่องกงอ่ะถ้าโรงแรมใหญ่ๆระดับ โรงแรมใหญ่ๆนะ
อืมครับ
มันก็คนไทยมันก็วิ่งวิ่งอยู่แถวนั้น
ก็ อ๋อก็เดินชนกันแต่
เดินชนกันแถวนั้น
ถ้าไม่สนิทไม่อะไรจะชวนกันไปกินข้าวภัตตาคารโน้นภัตตาคารนี้
คืออันนี้ผมเข้าใจได้นะเรื่องนี้ผมเข้าใจได้ผมเชื่อคุณพี่หนูเพราะว่าที่คุณพี่หนูเล่าเนี่ย
อืม ครับ
ฟังดู มันตรรกะมันได้
ครับ
คือช่วงนั้นเป็นช่วงรอยต่อของการเลือกตั้ง
อ๋อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลกำลังรักษาการอยู่
แล้วยังลุ้นอยู่เลยว่าจะ
ว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าไม่รู้
ได้เป็นพรรคร่วมหรือเปล่าแล้วเขาก็ไปฮ่องกงกับ
อืม โอ้ไปเหมือนกับไปครอบครัวใหญ่แล้ว
คุณ ไม่หมายถึงตัวคุณหนูอ่ะเขาก็ไปกับ
นะ
คุณ ผู้หญิงเป็นรัฐมนตรีทบวงอ่ะ
อ๋อรัฐมนตรีอวนะสุภมาศอิสระภักดี
สุภมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไปฮ่องกงไหว้พระกันตอนนั้นเพราะว่ามันหลังเลือกตั้งไง
ครับ ครับ
แล้วก็บังเอิญไปเจอ ก็ทุกคนก็ต้องรู้จักษิทรานะ
อ
แล้วษิทราก็ต้องรู้จักแต่เนี่ยผมเข้าใจว่าอันนี้คือการตลาดขายตรง
ืม อืม
ของ คุณพิษิทราเพราะตอนนั้นเนี่ยต้องการจะทำให้ตัวเองมีความ
โอ้ ต้อง
มีความน่าเชื่อถือ ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
ก็ไปกับเจ๊อ้อย
ต้องไปเจอตัวเป็นๆเนี่ยถึงจะได้มีมันจะได้ขลังไงจะมาพูดอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าฟลุกเจอ ว่าเอ้าบังเอิญไปเจอกันที่ฮ่องกงแต่ต้องการโชว์พลาวไง
อืม ครับ ครับ
ว่าฉันมีพลาวนะเนี่ยฉันรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้ แถมยังชวนไปกินข้าวภัตตาคารด้วยอีกต่างหาก
พี่หนูเขาแนะนำพ
อืมี่
หนูเขาบอกว่าเขาเป็นคนชวนเองเพราะว่าเจอเขาก็เลยเอ้ยไปกินข้าวด้วยกันสิ
ครับ อ๋อ
แล้วเขายังบอกว่าเขาเป็นคนเลี้ยง
ครับ
พี่หนูเขาบอก
อืม
แต่เขาบอกเขาไม่ได้คุยกันก็เหมือน คนรู้จักที่แบบคนไทยอะเนาะเวลาไปเจอต่างบ้านต่างเมืองก็
ครับ อืม
ไปแจมกันแจมกัน
ครับ
ฮะแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องไอ้สลากออนไลน์เลยทั้งสิ้น ขณะเดียวกันก็มีการจัดฉากเล็กน้อยมั้ง
ครับ
ก็โทรหาคุณสมศักดิ์ แล้วก็คุณสมศักดิ์ก็เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ โอ้โฮนี่รู้จักหลายคนรู้จักนักการเมืองเยอะนะ <chuckles>
ก็ทางนี้ก็มาเคลมถูกแล้วทางนี้ก็มาเคลมไง
ครับ
ว่าคือตอนนั้น story มันคือว่าจะเอาโควต้าสลากออนไลน์เนี่ย
อื ม
มาทำแบบถูกกฎหมาย
ครับ
หลังจากที่จะเคลียร์อิตานอตออกไป
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็เลยทำให้ทางมาดามอ้อยเนี่ยเขาเชื่อ
ครับ
มาดามอ้อยเขาก็เลยมาลงทุนร่วมแล้วก็จะเขียนแอปก็บอกว่าต้องใช้เงินลงทุนเบ็ดเสร็จ2ล้านยูโร
อือฮึ ครับ
แล้วก็ไปจ้างบริษัทเขียนแอป20ล้านแต่ตัวเองเนี่ยรับมา70กว่าล้าน
อือฮึ ครับ
แล้วเขาก็มารู้กันทีหลังเขาก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวฟ้องกันทีนี้ก็เขาเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมัน
อืม
มีการไปแจ้งความ
ครับ
แล้วก็ คนที่มีบทบาท
มี พี่โก้บอกอักษรย่อตั้งแต่ผมเห็นแล้วก็หูผึ่งเลยนะ
ก็เอาว่าอดีต
อดีตบิ๊กตำรวจ
บิ๊กตำรวจ
มีลูกน้องอยู่ที่โรงพัก
อ่า
ตรงนั้น
อ่า
นะพอมีการแจ้งความอย่างนี้ปุ๊บลูกน้องบอกนาย โอ้โหเรื่องใหญ่นายนะนายก็เลยโอ้โหแม่คนเรามันรู้จักพี่โก้ก็มาบอกผมผมก็ไปบอกอีกคนเป็นเรื่องเลย
เป็นทอดๆไป
นะ หลายทอด
แล้วมันอย่างว่าโจทย์คนเดียวกัน
โอ้โห
ก็ต้องซัดให้เต็มเขี้ยว
นะ แต่ดูเหมือนตอนนี้ตั้มที่ทีมงานเราบอกว่าทนายแบรนด์เนมสิ้นสภาพโมฆะบุรุษนะแม้กระทั่งนายตำรวจใหญ่ที่ถูกอ้างถึงและถูกโยง
อันนี้จริงแล้วเนี่ย
นะเห็นบอกว่าไม่เกี่ยวไม่รู้จัก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เนี่ยทำอย่างเนี้ยทุเรศด้วยนะที่ไปเอาเงินเขาแบบเนี้ยทุเรศด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
มีคำนี้อยู่ด้วยนะนายตำรวจใหญ่ที่ถูกพาดพิงถึงแล้วก็ถูกอ้างบ้างนะฮะว่าโอ้เรื่องอย่างนี้เหรอสบาย
อืม ฮะ
นะรู้จักตำรวจ
ฮะ
ก็ประมาณนั้น
ซึ่งเรื่องนี้ มันก็ทำให้ต้องกลับมาคิดนะว่าคนชอบถามไงว่าเอ๊ะทนายพวกนี้ทำมาหากินอะไร
ครับ โอ
แล้วก็มาออกทีวีทนายหิวแสงโน่น
้ ไอเราไม่ได้ผมเนี่ยสารภาพเลยพี่โก้ไม่ได้คิดซับซ้อนแหมคนเราเรียนรู้กฎหมายมาเนี่ยก็อยากจะใช้กฎหมายช่วยเหลือคนอื่นไง
เอาเข้าจริงแล้วไม่ใช่เลย
อ๋อ ไอเราก็คิดว่า
มันคือการตลาดแบบตรง
เอาละในเมื่ออยากจะโปรโมทหิวแสงอิ่มแสงแล้วก็จะแค่นั้น
ฮะ
ที่ไหนได้กลายเป็นเครื่องมือในการที่จะ ถ้าดูจากตรงนั้นก็10ล้านตรงนั้นก็เรียกเท่านี้เขาไม่ให้ตรงนี้ก็ขอเพิ่มตรงนี้อีก71 ล้าน
อืม อืม คือ มัน
โอ้โหรายได้ดีอ่ะ
หลักการมันง่ายๆนะ
ครับ
คุณมนตรีคือเขาอะต้องการแสงเพื่อให้มาฉายสปอตไลท์เขาแล้วเราดูกรณีมาดามอ้อยเนี่ยถามว่ามาดามอ้อยอยู่ฝรั่งเศสจะไม่รู้จักทนายนะ
จะรู้จักไหม
ถ้าคุณคนนี้เขาไม่มีแสง
ครับ
แล้วก็ก็ดูหน่วยก้านน่าจะโอเคก็เลยมีการ contact กันไปคุยกันไปคุยกันมาภาษาทนายเนอะต้องพูดเก่งอยู่แล้ว
ครับ
สุดท้ายก็โดนหว่านล้อมจน เกิดสภาพอย่างที่เราเห็น